มันก็จะมีเสน่ห์ของแต่ละต้นไม่เหมือน
ไปอย่างนี้
อันนี้
อุ้ยอันนี้เป็นของแท้เหรอคะเนี่ย
เป็นจา
ต้องตัดไหม
ไปปลูก อันนี้เราไม่ต้องตัดอันนี้เขาตัดแล้วแล้วก็ไปวางไว้ กินกับพวกไม้พวกนี้
ตัวไหนที่สวยตัวนี้ก็ถือว่าสวย
อันนี้แม่พาบอกไม่ได้ว่าตัวไหนสวยที่สุด
ถ้าเราตั้งต้น ต้นอะไรนะจำไม่ได้
ยูโฟเบียครับ ยูโฟเบียโฟไว
จริงๆเจ้าของไร่ชื่อวันนะคะชื่อวันย่าวันเป็นเจ้าของไร่เจ้าของสวนทีนี้แม่พามาเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้ก็เลย
อืม
ตั้งชื่ออะไรดีนะ ก็เลยเห็นย่านี่แหละเจ้าของไร่ตัวจริงเราแค่มาทำสวนของย่าตอนที่ย่ายังมีความสุขตอนที่ย่ายังมีเสียงหัวเราะแบบนี้แม่พาก็ เอาวันยังขำนี่แหละวันยังมีความสุขนี่แหละก็เลยได้มา
อืม อ๋อ
วันยังขำค่ะ
ครับยังขำก็คือ
ยังหัวเราะยังมีความสุขแบบนี้ค่ะ
ยังหัวเราะยังมีความสุขอ๋อครับแล้วแนวคิดในการที่เรามาเอาที่ดินมาปลูกจากตรงเนี้ยนะครับเราคิดยังไงครับ
แม่พาคิดว่าตอนแรกแม่พาก็ไม่ได้มีเป้าหมายสำคัญก็คือผลไม้ก็คือทุเรียนมังคุดเงาะลำไยเหมือนชาวบ้านเขาทั่วไปแต่ว่าก่อนที่ลำไยเงาะมันจะได้ผลเนาะ
อืม อืม
มันก็มีช่องว่างในร่องผลไม้แม่พาก็เลยได้ตัวนี้แหละจามาคารูนี่แหละพอดีทำเล่นๆทำสนุกสนุกด้วยความชอบอยู่แล้ว
อืม
จากต้นเดียวแม่พาก็ขยายในช่องว่าง
อืม
เล่นๆพอตอนนี้มันคือสวยงามขึ้นมาแบบจริงจัง
อืม ครับ
มันก็โอ้ทำไมมันอลังการแบบนี้คือต้นสูงซึ่งแม่พาคนที่ปลูกนี่ก็ยังไม่เคยเห็นต้นมันงามขนาดนี้
อืม
พอทำแล้วก็หลงเสน่ห์ความสวยของจามาคารู
ครับแล้วใน
ก็เลยเป็นที่มา
ที่เขาไปขายในตลาดนัดกันต้นละ25 บาท30 บาท
อืม
ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
หางลิงอันนี้ก็หางลิงหมดเลย
อืม
ใช่พวกนี้เป็นหางลิงหมดเลย
หางลิง
ที่แม่ทำหางลิงไว้
อ๋อ เราตัดอย่างนี้มันจะออกยอด
ปกติเวลาเราเดินทางไปชมแต่ละสวนนะคะก็คือก็เป็นสวนดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้แต่ว่าสวนนี้จะแปลกกว่าที่อื่นเพราะว่าเราไม่เคยคิดว่าไอ้ต้นกระบองเพชรเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้นะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่จะเดินมาชมสวนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะอาจจะมาซื้อกระบองเพชรสักต้นหนึ่งนะคะซึ่งไม่กี่ตังค์เขาก็สามารถตัดแล้วก็เอากลับไปที่บ้านแล้วก็ไปชำก็ไปปลูกนะคะแล้วก็ขยายผลก็เป็นการหารายได้เสริมค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเชิญชวนให้คนมาก็คงจะมาดูตรงนี้แหละค่ะว่ามันปลูกง่ายนะคะไม่ได้ยากเลยนะคะรดน้ำก็ไม่เยอะแล้วก็ มันตัดมันแปลกตรงที่ว่าพอไปตัดออกมาแล้วเนี่ยเราจะทิ้งไว้สัก7 วันก็บอกว่าให้มันแห้งก่อน แล้วก็ไปปลูกต่อ เพราะฉะนั้นเราเห็นเขาปลูกง่ายมากค่ะ จากเขามีต้นเดียวนะคะเขาสามารถขยายไปตั้งเยอะมากมาย แล้วก็วันหนึ่งรายได้ดีมากนะคะ ถามว่าเล่นๆวันละเท่าไหร่เขาบอกเล่นๆก็วันละหมื่นนะคะ ตัดต้นกระบองเพชรนี่ขายนะต้นละหมื่น แล้วก็เขามีสวนทุเรียนด้วย เราก็เลยลองเปรียบเทียบดูว่าอ้าวถ้าสวนทุเรียนกับต้นนี้ล่ะเป็นยังไง ก็รายได้ก็ไม่ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นก็คือลองคิดดูนะคะ ถ้าท่านนักท่องเที่ยวคนไหนสนใจ ลองมาชมนะคะ เพราะว่าท่านอาจจะไปชมสวนดอกไม้ แต่ว่าพอท่านมาชมสวนนี้ ท่านจะได้แนวคิดเยอะมากเลย อันนี้เป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ได้ทั้งนั้นแต่สำคัญมาสวนนี้จะได้อาชีพใหม่ค่ะ
ครับ ครับ
เกลียวสวรรค์
เป็นพันธุ์เกลียว
เกี้ยวสว่าน
เกลียวสว่าน
เกลียวสวา
มันก็เหมือนสว่านเจาะ
ใช่เหมือนเกลียวเลย
เหมือนสว่านเจาะ
อืม